หยิบโซ่ขึ้นมานะครับ ตอนนี้กำลังจะวัด ระยะของโซ่นะครับ จะได้ตัดกี่ข้อนะครับ เนี่ยวัดดูนะครับ โซ่ใหม่ของผมนะครับ เอา ตึงเข้าไปสุดแล้วนะครับ ได้ตัดสอง สองข้อนะครับ นี่ก็ถอดโซ่ออกนะครับ ถอดยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเพิ่งหัดทำนะครับ นะไปตัดโซ่กันครับ ตัดเรียบร้อยนะครับ ภาพก็ตัดมาตรงที่ ติดตั้งโซ่เรียบร้อยนะครับ เนี่ยทำความสะอาดฝาครอบนะครับ กำลังจะประกอบนะครับ เนี่ยหมุนนะครับ ประกอบนะครับ ใช้บล็อกเบอร์แปดนะครับ ฝาครอบ สเตอร์นะครับ ครับเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาประกอบฝาครอบโซ่ต่อเลยนะครับเนี่ยใส่ซีลล่างก่อนนะครับ ใส่ครับ